สวัสดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะเหมือนเดิมนะคะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักคนโสดสถานะไม่เจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะก็สถานะไม่เจนตั้งแต่เริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนสาม สี่ ห้าเดือนจนถึงปีกันไปเลยทีเดียวก็มาลองรับชมรับฟังกันนะคะชาวราศีกรกฎฟ้าทำนายเกือบท้ายฟ้าก็ขอทำนายตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกสี่กันเลยทีเดียวนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะแต่ว่าถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ลองปรับสมดุลกับท่านดูนะคะค่ะชาวราศีกรกฎเนี่ยมาดูพลังงานคุณกันนะคะคุณได้ Three of Swords นะคะคุณได้พลังงานเอ่อ Seven of Pentacles นะคะเนี่ยเป็นพลังงานที่นะคุณได้พลังงาน The Lover นะคะมีพลังงานชาวโสดบางท่านบางเกณฑ์บางพลังงานเนาะเหมือนกับนะผิดหวังเนะตัดจบกับพลังงานความรักความสัมพันธ์เป็นรักต้องเลือกรักทางเลือกรักเราสองสามคนนั่นเองนะแล้วก็ตัดจบพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาด้วยนะคะก็ทุกพลังงานชาวโสดที่กล่าวฟ้ากล่าวมาข้างต้นเนาะ นะท่านที่มีพลังงานในรูปแบบนี้อาจจะเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่เป็นไรค่ะขอให้คุณถือไว้เป็นประสบการณ์ถึงทำยากก็ขอให้ปรับพลังงานปรับสมดุลนะคะคิดซะว่านะคนเราเนาะคู่กันแล้วก็ไม่แคร์กันหรอกนะถ้าหากว่าเนาะไม่ใช่ก็ขอให้คิดซะว่าเออ ไม่เป็นไรนะก็ขอให้นะเยียวยาหัวจิตหัวใจคุณนะคะชาวราศีกรกฎนะคะก็นะก็ไม่เป็นไรค่ะความรักดีๆมีอยู่แน่นอนนะคะเนี่ยเพราะพลังงานเกิดขึ้นกับคุณนะคะบางท่านบางเกตาบางพลังงานนะชาวโสดนะเนี่ยคุณอขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลยเดียวนะคะคุณได้พลังงาน The Hierophant นะคะก็บางท่านบางเกณฑ์ตาเท่านั้นนะคะท่านใดที่เอ่อเนี่ยขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาอยู่นะก็ขอแบบว่าให้คุณเนี่ยนะเอ่อพบรักดีๆกับเขาบ้างเนอะเนี่ยเพราะที่ผ่านมานะเนี่ยชาวราศีกรกฎก็เหมือนกับ นะเพิ่งโสดมาหรือโสด มาแบบว่า นานแล้วและเจ็บปวดกับพนักงานความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางเลือกหรือความรักไม่ชัดเจนสักทีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยความรักที่แบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคุณก็มีพลังงานในรูปแบบนี้ถึงกระนั้นเนี่ยชาวโสดที่รอคอยความรักนะคะที่มีความรักก็ยังไม่ถูกใจสักทีนะบางท่านเนี่ยนะที่ฟ้าบอกก็คืออาจจะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็เป็นได้คุณได้พลังงาน The Sun ค่ะคุณปังอีกแล้วนะคะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะพบรักนะเป็นรักที่พบกันโดยบังเอิญก็เป็นได้แล้วคุณก็อาจจะเป็นความรักที่คุณอาจจะไม่คาดคิดกันเลยทีเดียวนะอาจจะทำให้คุณเนี่ยสละโสดก็เป็นได้ด้วยนะคะชาวราศีกรกฎคุณได้พลังงาน Two of Cups นะคะเนี่ยบางท่านบางเกณฑ์พลังงานเนี่ยคุณอาจจะพบกันทางสื่อโลกโซเชียลออนไลน์นะคะการงานนะและการเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยถ้าทางสื่อออนไลน์คุณก็สแกนกันให้ดีนะคะก็ปังอีกแล้วนะคะชาวราศีกรกฎถึงแม้ว่าคุณบางท่านบางเกณฑ์อาจจะผิดหวังกับความรักอาจจะเปิดโอกาสหรือไม่เปิดโอกาสก็ตามแต่แต่คุณเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบเขาหรือเธอคนนั้นนะเนี่ยที่คุณทำบุญทำกรรมร่วมกันมาก็คุณก็ได้พบกันด้วยนะคะเนี่ยบางท่านบางเกตาก็ เนี่ยอาจจะมีทิศทางที่แบบว่า โอ้ยหัวใจหวั่นไหวอาจจะได้แบบนะสานสัมพันธ์กันไปได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวก็ขอให้นะคะท่านที่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่านะ ก็ขอให้พรนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยดีๆนะเกิดขึ้นกับคุณขอให้เจอรักที่ดีกับคุณนะคะชาวราศีกรกฎนะคะ เหมือนเดิมนะคะฟ้าดึงจากไพ่ทอเรสนะคะผู้ที่จะมาเข้ามาหาชาวโสดชาวราศีกรกฎนะคะเป็น guideline นะคะแต่ถ้าตรงโดนใจก็นะ ลักษณะแบบผิวสองสีบางสูงนะคะ ลักษณะแบบขาวอวบนะคะ ลักษณะแบบขาวบางรูปร่างเล็กหรือสันทัดนั่นเองนะคะก็ดูเอานะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะลักษณะนิสัยบุคลิกเพิ่มเติมจาก Love Tarot นะคะ คุณได้ลักษณะแบบ Queen of Pentacles เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยจะดูเป็นความรักที่เหมือนกับจับต้องได้นะคะก็ตรงโดนใจกับคุณเลยนะคุณก็ชอบเนอะอะไรที่ความรักที่มาแบบเล่นๆมาเรื่อยๆเอ่อมาแบบฉาบฉวยคุณไม่ต้องการเนี่ยลักษณะแบบเขาหรือเธอคนนั้นก็จะดูมาเรื่อยแต่มั่นคงทำงานการเงินการธนาคารกำจีทุกรูปแบบด้วยนะคะ ลักษณะแบบ Knight of Cups นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็ดูดีนะดูอ่อนโยนดูสุภาพนะคะดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย นะดูโรแมนติกด้วยนะคะคุณก็ดูว่าคุณชอบแบบไหนนะคะลักษณะแบบ Page of Swords นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็อาจจะดูอ่อนเยาว์หน่อยดูเป็นคนตรงๆนะคะ ก็นะแต่จริงใจนะแล้วก็อารมณ์ร้อนนิดหนึ่งนะคะคุณก็ดูเอานะคุณชอบแบบไหนนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนมาดูทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะคุณได้ Ace of Cups นะคะ คุณได้ Ace of Swords นะคะพลังงานของของท่านใดต้องบอกก่อนท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปแต่พลังงานท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้นะคะที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนเนาะเหมือนกับว่าเนี่ยคุณจะคิดเลยว่าช่วงเวลาเนี่ยวันที่สิบสองสิงหาถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกสี่คุณเนี่ยมีความคิดอึดอัดนะ กลางค่ำคืนนอนไม่หลับนะเครียดกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อารมณ์พลังงานของคุณนะคะฟ้าขอสรุปให้เลยว่าคุณคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ลองดูเอานะคะนะท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนนะก็เราก็ยังไม่ได้คบกันมากน้อยเพียงใดคุณก็ดูเอาเนอะทิศทางความรักความสัมพันธ์นะคะไงฟ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับท่านที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนนะคะมาดูพลังงานกันเลยคุณได้ Queen of Pentacles นะคะคุณได้ Queen of Wands นะคะชาวราศีกรกฎคะช่วงห่วงเวลาที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นนะเนี่ยตัวตนของคุณนะคุณก็เหมือนกับถูกจริตถูกใจกันเขาหรือเธอคนนั้นของคุณมากนะต่างคนต่างถูกใจกันมากคุณก็ค่อนข้างคาดหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นกันคุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยพัฒนาแบบเรื่อยๆและแบบมั่นคงนั่นเองนะคะก็ถ้าถามว่าในช่วงที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นทิศทางความรักความสัมพันธ์จะเป็นในรูปแบบใดนะคะก็จะเป็นไปในรูปแบบที่ เรื่อยๆแบบไม่ติดขัดปัญหาใดๆเลย เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างถูกจริตถูกใจกับคุณเช่นกัน และเขาก็อยากให้รักครั้งเนี้ยพัฒนาสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแบบมั่นคงนั่นเองนะคะยังไงก็คนเราเนาะคู่กันแล้วก็ไม่แคร์ก็ลองไงก็ลองศึกษาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่คบกันเนอะหกเจ็ดเดือนจะปีนะคะ ชาวราศีกรกฎมาดูพลังงานของคุณกันนะคะ คุณได้พลังงาน Three of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงานเอ่อ Ace of Wands นะคะ แล้วคุณก็ได้พลังงาน Three of Wands นะ เป็นไปได้ว่าบางพลังงานบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยนะ เหมือนกับว่าเนาะอยู่ไกลกันนะ แล้วก็เนี่ยนะ แบบว่ารอคอยนะคะ ที่จะมาพบกันพูดคุยกันนะ บางท่านบางเกณฑ์ชะตาบางพลังงานเนี่ยเหมือนกับว่ารอคอยที่จะตกลงนะ แบบว่าคบกันจริงจังอะเนอะแบบที่ผ่านมาอาจจะ เอ่อไม่ชัดเจนสักทีนู่นนี่นั่นไม่ได้แบบว่าพูดคุยกันแบบยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ที่ยังไม่ได้ตกลงแบบเปิดเผยอะไรเงี้ยแต่พลังงานเนี่ยช่วงวันที่สิบสองนะคะสิงหาเนี่ยสิบสองสิงหาถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สถานะท่านใดที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์คุณจะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นไปอีกและท่านใดที่ชัดเจนอยู่แล้วพวกคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะตกลงปลงใจคบกันจริงจังนะถึงขั้นแบบอยู่ด้วยกันก็มีนะเป็นแฟนกันแบบจริงจังอยู่ด้วยกันเลยเพราะว่าพลังงานของคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นนะคะ เขาได้เออเนี่ย เขาได้พลังงานเอ่อ Justice นะคะได้พลังงาน The Wheel of Fortune นะคะแล้วก็ได้พลังงาน The Chariot เป็นไปได้มากเลยนะคะว่าคุณเนี่ยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างอายุ ต่างกันนะคะแน่นอนเลยบางพลังงานบางเกณฑ์ตาเป็นในรูปแบบนั้นนะคะเนี่ยฟ้าสรุปให้เลยแล้วกันนะคะทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ของท่านที่คบกัน หกเจ็ด เดือนจะปีนะคะท่านที่ ยังไม่ชัดเจนท่านจะมีความชัดเจนมากขึ้นตกลงคบกันเป็นแฟนจริงจังส่วนท่านที่นะตกลงคบกันแล้วเนี่ยก็จะเปิดเผยให้ครอบครัวทั้งคู่รับรู้และอาจจะตกลงเนี่ยนะพูดคุยมาสานสัมพันธ์อยู่ด้วยกันเลยก็มีนะคะก็ทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ของท่านที่คบกัน หกเจ็ด เดือนจะปีก็ ดีมากๆเลยอะค่ะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของภาษาศาสนาหรือระยะทางหรืออายุก็ตามแต่แต่พวกคุณเนี่ยนะเหมือนเป็นนะคู่บุญธรรมกรรมแต่งกันร่วมกันมานะแต่ว่าจะคบได้นานมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่แล้วก็ถ้าหากเรามีวาสนาต่อกันเนาะก็ถ้าเราหมดวาสนาต่อกันก็อีกเรื่องนะคะถ้าเรามีวาสนาต่อกันก็ก็ขอให้ นะทำความรักความสัมพันธ์แบบนี้ให้ดียาวนานแบบมั่นคงกันเลยทีเดียวนะคะไงฟ้าก็ขออวยพรให้คุณสมหวังนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคนที่มีคู่มีครอบครัวเรามาดูพลังงานของคุณกันเลยนะคะ พลังงานของคุณได้ Five of Wands นะคะ พลังงานเอ่อได้ Five of Pentacles นะคะ บอกก่อนนะคะ พลังงานคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะ แต่ท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้นะคะ เนี่ยมีข้อขัดแย้งนะคะ มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันในคู่ในครอบครัวของคุณนะคะ เป็นมีอารมณ์แบบพ่อแง่แม่งอนนะคะเนี่ยแล้วคุณก็ได้พลังงาน The The Emperor อาจจะเป็นไปได้นะคะ ว่าคู่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยนะอาจจะดูแบบชอบควบคุมความรักความสัมพันธ์ หรือคุณลองสังเกตพลังงานนะอาจจะเป็นตัวคุณ หรือว่าคู่ของคุณแต่ดูแล้วเนี่ยนะคุณก็ลองดูเองเพราะว่าเนี่ยมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะมีการใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคู่ของคุณเขาของเธอคนนั้นบางครั้งก็ดูเงียบใส่คุณนะทำให้คุณแบบไม่ได้อย่างจิตอย่างใจพูดซ้ายไปขวาต่างคนต่างแบบไม่ยอมกันอย่างเงี้ยนะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ อย่าให้พลังงานอย่างนี้เป็นทั้งทั้งช่วงเวลาที่ฟ้ากล่าวมาไม่เอานะคะ คุณชาวราศีกรกฎพลังงานปรับสมดุลนะคะ ถ้าท่านใดที่เข้ารับชมรับฟังและอยากให้ไพ่ดูเรานะคะ ก็ถ้าพลังงานเนี่ยถ้าเป็นตัวคุณเองคุณก็ปรับนะคะ คุณชาวราศีกรกฎคะแต่ถ้าเป็นคู่ของคุณเนี่ยคุณก็คิดว่าเออใจเย็นๆนะคะเพราะคู่กันแล้วก็นะเรามีคู่ที่ดีอยู่แล้วคุณก็คิดดูนะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เพราะความรักฟ้าเขาจะบอกเสมอว่าดีนะคะ ถ้าเขาหรือเธอคนนั้นดีอยู่แล้วก็ขอให้ เอ่อคุณก็ให้อภัยซึ่งกันและกันอย่าไปขัดแย้งกันนะคะ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยคุณได้พลังงาน Ten of Swords นะคะ คุณจะตัดจบกับพลังงานพลังการความไม่เข้าใจกันในคู่ในครอบครัวของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะนะ พูดคุยกันสุดท้ายท้ายสุดคุณก็จะกลับเข้ามามีความรักความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันนะมากขึ้นกว่าเดิม ต้นลายปลายดีนะคะ แต่ฟ้าไม่อยากให้เป็นในรูปแบบนี้ถ้าเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ปรับสมดุลนะคะ ปรับด้านอารมณ์นะคะ ชาวราศีกรกฎคุณจะมีอารมณ์สวิงนะคะ ถึงแม้ว่าคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นอาจจะนะบางครั้งอาจจะดูเงียบดูพูดซ้ายไปขวาดูไม่ค่อยเข้าใจคุณหรืออาจจะควบคุมความรัก อาจจะเป็นคุณหรือคู่คุณก็ได้คุณก็ลองสังเกตพลังงานนะคะ แต่ทุกพลังงานที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นนะคุณชาวราศีกรกฎถ้าคุณเข้ามารับชมรับฟังฟ้าขอพูดอีกครั้งหนึ่งใจเย็นๆนะคะ ปรับสมดุลนะคะความรักดีๆ มีพลังงานที่ความรักที่ดีอยู่แล้วนะถ้าความรักคู่ที่ดีแล้วก็ขอให้ ดีกันไปนะคะ เพราะพลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะจะช่วยขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้เราผ่านพ้นทุกวิกฤตทุก เหตุการณ์ต่างๆไปเลยนะ ในเรื่องของพลังงานความรัก ถ้าพลังพลังงานความรักมีปัญหาเนี่ยมันจะทำให้คุณนะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ ชาวราศีกรกฎยังไงก็ปรับสมดุลนะคะ ก็ทุกพลังงานเลยทั้งชาวโสดสถานะเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะฟ้าก็ขอให้นะท่านใดที่ปรับสมดุลก็ปรับสักนิดนึงนะคะนะแล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ